ครับผมสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับอาการของเครื่องซักผ้าซัมซุงส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะเจออาการของ โซลินอยด์น้ำนะครับมันเสียนะครับ บางครั้งก็จะเป็นที่ไดแอกของวาล์วน้ำ หรือว่าตัวของมันเสียเองเลยนะครับ <coughs> อาการ <coughs> บางครั้งหลังจากที่เรากด power ปุ๊บน้ำเข้าถังทันที แสดงว่า ไตรแอกในบอร์ดของมันเสียนะครับ <coughs> ทีนี้ตัวเนี้ยครับ <coughs> ผมได้มา ปรากฏว่าน้ำไม่เข้าถังเลยนะครับ ทีนี้ผมมาเช็คดูไอ้วาล์วน้ำเข้าถังนี่แหละครับมันเสียเลยนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่า ไตรแอกของโซลินอยด์ตัวนี้ครับมันเสียหรือเปล่าที่บอร์ดนะครับ <coughs> ตอนนี้เบื้องต้นผมจะต้องมาเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับเปลี่ยนตัวของวาล์วน้ำตัวนี้เลยครับ <coughs> ส่วนของไอ้ น้ำยาผ้านุ่มยังใช้งานได้อยู่นะครับ ทีนี้ผมจะไปถอดเปลี่ยนเลยนะครับ <coughs> และการเปลี่ยนของผมนะครับ <coughs> ให้พี่น้องมือใหม่ลองไปทดสอบทดลองดูนะครับว่า มันไม่ใช่รุ่นของมัน <coughs> หน้าตาก็ต่างกัน มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ จะใช้ได้ยังไงเดี๋ยวลองไปดูว่าผมทำได้หรือเปล่านะครับทีนี้มันน้ำไม่เข้าถังแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเช็คดูแล้วมันเสียแน่นอนเลยนะครับ ตัวน้ำเข้าถังตัวนี้นะครับ แต่ผ้านุ่มยังใช้งานได้อยู่นะครับ <coughs> ทีนี้ผมจะไปทดสอบทดลองดูนะครับว่าเปลี่ยนกันยังไงนะครับเราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่ไอตัวน้ำเข้าถังนะครับ มันเสียนะครับ แต่เรายังไม่แน่ใจว่าไตรแอกของมันเสียหรือเปล่าด้วยนะครับ เพราะอาการของไตรแอกของไอวาล์วน้ำตัวนี้นะครับ <coughs> ของยี่ห้อซัมซุง หลังจากที่เรากด power ปั๊บ น้ำจะเข้าถังทันที อันนี้คือมาจากไตรแอกนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนไตรแอกแล้วเราก็มาวัดตัวนี้ดูว่ามันเสียหรือเปล่าด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ <coughs> ผมมาวัดดูแล้วตัวนี้ครับน้ำไม่เข้าถัง มาวัดดูแล้วมันเสียเลยนะครับสำหรับไอ้วาล์วน้ำเข้าถังนะครับ แต่น้ำยาผ้านุ่มยังใช้งานได้อยู่นะครับ <coughs> ทีนี้ผมก็จะมาหา เอา <coughs> แถวๆในตะกร้าผมด้วยนะครับว่า ไอ้ตัวไหนบ้างที่มันจะพอจะใส่ได้นะครับ <coughs> อาการใส่ได้คือหมายความว่าเราจะต้องเอารูของมันนะครับ เข้ากระบอกของเดิมเขาได้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือผมชำแหละแกะงัดมา <coughs> ทีนี้ผมจะหาแถวๆนี้แหละครับ เอามาทดสอบทดลองดูว่าตัวไหนที่รูมันสามารถเข้ากันได้นะครับ ตัวนี้ก็ดูน่าจะ <coughs> ใหญ่พอสมควรนะครับรูมันของมันนะครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นของฮิตาชินะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมางัดนะครับ <coughs> ผมมาดูก่อนนะครับว่า หน้าตาของมันเหมือนกันหรือเปล่า คล้าย ๆ กันหรือเปล่า <coughs> แล้วทีนี้เราก็สังเกตดูนะครับ ไอ้รูตัวนี้นะครับ มันจะยัดกับกระบอกพลาสติกตัวนี้ได้หรือเปล่ากระบอกแกนของไอ้ตัว วาล์วน้ำนะครับ <coughs> ถ้ามันเข้ากันได้ก็โอเคนะครับ ทีนี้เราจะต้องมาดูว่าบางรุ่นมันใช้ 12 โวลต์นะครับบางรุ่นก็ใช้220 นะครับ เราต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับทีนี้ <coughs> เมื่อเราสงสัยว่าตัวนี้น่าจะได้นะครับ ผมก็จะมางัดตัวนี้ออกนะครับงัดตัวนี้ออก <coughs> เอาไอ้ตัวของมันเลยครับ มาใส่นะครับ ดูว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปงัดดูก่อนนะครับ หลังจากออกมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติผมจะเอามาให้ดูอันเดียวนะครับ ทีนี้ <coughs> ปัญหาของมันอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าอ้าว ผมใส่แล้วทำไมมันถึงไม่ทำงานนะครับ <coughs> ผมก็เลยมาดูให้ดู2อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอากระบอกตัวนี้มาใส่ของมันนะครับ เราจะต้องเอาเหล็กมาด้วยนะครับบูทเหล็กของมันมาด้วยนะครับ ถ้าจะ <coughs> เอามาแบบนี้ <coughs> ไม่ได้มันไม่ทำงานเลยนะครับเนี่ยครับ ผมเลยเอามาให้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะเอาใส่ลงไปนะครับ เราต้องมีบูทเหล็กของมันมาด้วยนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้อันเก่าของมัน <coughs> ดูท่าลักษณะของรูของเขาก็จะโอเคกันพอดีนะครับ ทีนี้ <coughs> เราจะเอามาใส่แทนกันเลยนะครับไอ้ตัวนี้มันเสียไปแล้วนะครับ เราถอดออกมาแล้ว นะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ หน้าตาเขามันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ <coughs> ถ้าเป็นของมันมันก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับถ้ามีบูทเหล็กของมันสวมอยู่มันก็จะแน่นใช่ไหมครับเนี่ยครับอันนี้บูทเหล็กมันติดโครงมันเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะเอามาใส่จะเอาใส่แบบนี้ไม่ได้ครับเนี่ยครับไม่ทำงานเลยนะครับเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ <coughs> ถ้าไม่มีบูทเหล็กเข้าไปมันก็จะละหลวมเลยนะครับเนี่ยครับ นะครับรูมันใหญ่กว่านะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้อง <coughs> เอามีบูทเหล็กเข้ามาด้วยนะครับ ผมเลยเอามาให้ดู2ตัวเลยครับว่า เผื่อพี่น้องมือใหม่ เข้าใจว่า ถอดมาแล้วก็ยัดเข้าไปเลยมันน่าจะได้ แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีบูทเหล็กเข้ามาด้วย ไอ้ตัวนี้เขามีบูทเหล็กสวมเข้ามาด้วยนะครับ เพราะบูทเหล็กตัวนี้ มีส่วนสำคัญด้วยนะครับ ทีนี้ครับเราจะมาใส่กันเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ก่อนจะเอาใส่นะครับ เราต้องมีอันนี้มาลองด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มีส่วน <coughs> มีส่วนด้วยกันหมดนะครับ การทำงานของมันนะครับ เราจะใส่ทิศทางไหนก็ได้นะครับเนี่ยครับ หลังจากนั้นมาเราก็เอาไอ้ตัวที่มีบูทเหล็กสวมอยู่นี่นะครับ เข้าเสียบ ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะครับอ้าว นี่นะครับ <coughs> เราอาจจะ หันหน้าหันตาไปทางไหนก็ได้นะครับนะครับ แล้วแต่เราจะเอาไปตามความเหมาะสมนะครับ เพราะว่ารูของมันเราเลือกมาแล้วว่า ก่อนจะเปลี่ยนนะครับหนึ่งรูตัวนี้จะต้องเข้ากับไอ้กระบอกนี้ได้นะครับ สองก่อนจะเอาใส่จะต้องมีบูทตัวนี้ติดมาด้วย อย่าให้โบแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยครับ <coughs> เพราะฉะนั้นมันไม่ทำงานนะครับเนี่ยครับ <coughs> สามก่อนที่เราจะเปลี่ยนเราต้องวัดค่าของมันก่อนนะครับ เพราะว่าบางรุ่นเขาใช้ 12 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเป็น120 เท่ากันนะครับ220 เท่ากัน มันก็จะโอเคเลยนะครับ <coughs> ทีนี้เราอาจจะ เอาใส่ทิศทางไหนก็ได้แล้วแต่ที่ความสะดวกของเราหมุนมันหมุนได้นะครับนะครับไอเหล็กตัวนี้ก็ อย่าลืมเอาใส่ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ อย่างน้อยก็มาสักครึ่งท่อนก็ยังดีนะครับนะครับเพื่อที่จะ มันมีส่วนร่วมกันหมดว่างั้นเถอะครับ จากนั้นมาแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไป การยัดเข้าไปแล้วก็ต้องดูความเหมาะสมของมันว่า <coughs> เฮ้ย มันเหมือนของเขาหรือเปล่าเนี่ย ของเขา ชิดประมาณนี้ <coughs> แต่ทำไมของเราลอยตัวเยอะ เราอาจจะเอาลงไปอีกก็ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ กดลงไปอีกนะครับเอาจนกว่ามันทำงานได้นะครับ <coughs> เนี่ยครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเหล็ก บูทตัวนั้นมันจะไม่ทำงานเลย <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนพี่น้องมือใหม่จะเอาใส่จะต้องเอาบูทของมันมาด้วยนะครับ <coughs> แล้วทีนี้ถ้ามันฝืดเกินขนาดอย่าไปฝืนมันนะครับ ถ้ารูตัวนี้ มันเข้ากระบอกไม่ได้ อย่าไปฝืนมันนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้ขนาดกัน แต่ถ้าของเขาถ้าได้ขนาดกันนะครับ มันจะลงตัวได้ดีนะครับ ไม่เกิดการเบียด <coughs> และการทำงานก็จะโอเคนะครับ ทีนี้เรา <coughs> เอาใส่แล้วนะครับนี่ครับเนี่ยครับ ตัวเก่าของมันเราไม่เอาแล้วครับเนี่ยมันเสียไปแล้วนะครับมันหันหน้าไปที่ทางไหนเราก็ทำอย่างแบบนั้นแหละครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้มันเสีย <coughs> เราไม่เอาตอนนี้ ถือว่าเราได้ทำ ประกอบมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องไปทดสอบทดลองกันเลยนะครับ ว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับเนี่ยครับมันใช้ไฟ 220 เท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ โอเคนะครับคนละสีแต่ตัวนี้เป็นฮิตาชินะครับ นะครับตัวนี้เป็นของซัมซุงนะครับ ไปลองกันเลยนะครับ ทดสอบทดลองว่ามันจะปล่อยน้ำเข้าถังได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขาแจ็คของเขาจะเล็กไปหน่อยนะครับถ้ามันละหลวมยังไงเราก็สามารถเอาสายไฟ2เส้นนะครับบัดกีติดเลยก็ได้นะครับ มันจะออกหลวมๆหน่อยนะครับไอตัวแจ็คตัวนี้ครับ เอาทีนี้เราจะมาทดลองกันเลยนะครับว่าดูว่าเขาจะปล่อยน้ำเข้าถังได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ <coughs> เนี่ยครับ หน้าตาของเขาคนละสี คนละแบบกันเลยนะครับแต่ว่าการทำงานเหมือนกันและใช้ไฟเท่ากันเลยนะครับ โอเคนะครับ มันปล่อยน้ำเข้าถังได้เลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> ให้พี่น้องมือใหม่ก็ลองไป <coughs> ทดลองดูนะครับ เพราะมีหลายท่านว่ามันหน้าตาไม่เหมือนกันและคนละยี่ห้อ นะครับ <coughs> คนละยี่ห้อไม่สำคัญนะครับ ขอให้มันเข้ากระบอกตัวนี้ได้หนึ่งต้องเข้ากระบอกตัวนี้ได้ <coughs> สองค่าเท่ากันนะครับเนี่ยครับ <coughs> สามอย่าลืมเอากระบอกบูทเหล็กของมันใส่มาด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ทำงานเลยนะครับ มันจะ <coughs> เปิดปิดเปิดเปิดนะครับ เพราะว่ามันไม่เสถียรกันว่างั้นเถอะครับ เพราะว่าเขามีระบบมาแบบนั้นนะครับตอนนี้ <coughs> มันปล่อยน้ำเข้าถังได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันปล่อยน้ำเข้าถังได้เลย หลังจากที่มันไม่ปล่อยน้ำเข้าถังนะครับ <coughs> ทีนี้ <coughs> เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมีหลายสาเหตุ เช่น ไดแอกมันเสียด้วยนะครับ ถ้าไดแอกมันเสียปุ๊บเนี่ยวิธีสังเกตก็ง่ายนิดเดียว พอเรากด power ปุ๊บน้ำจะเข้าถังทันที อันนี้ถือว่าไดแอกเสียนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนไดแอกแล้วเราต้องมาเช็คดู <coughs> ไอตัววาล์วพวกนี้ครับ ว่ามันเสียด้วยหรือเปล่า ถ้ามันเสียด้วยเราก็เปลี่ยนด้วยกันเลยนะครับ แต่ไอตัวนี้ไดแอก <coughs> ของมันยังดีอยู่นะครับ ไดแอกของวาล์วน้ำยังดีอยู่ แต่ว่าวาล์วน้ำเขาเสียนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมได้เอามาเช็คดูแล้วว่าวาล์วน้ำมันเสียจริงๆ ปรากฏว่าผมก็เอาตัวอย่างเอาของไอ้ยี่ห้อซัมไอ ฮิตาชิมาเปลี่ยนนะครับ ปรากฏว่ามันทำงานได้เลยนะครับ <coughs> อ้าวทีนี้ ถ้าเป็นของพวกนี้ถ้าเราเปิดฝามัน ได้เลยนะครับนี่ครับ <coughs> ถ้าหลังจากที่มันเลยไป ประมาณ 15 วิแล้ว <coughs> เราเปิดฝาได้นะครับตอนที่มันเริ่มงานใหม่ๆเราเปิดไปได้เลยนะครับอันนี้ครับของยี่ห้อซัมซุงนะครับ <coughs> ถ้าเรามีของมือเก่ามือสองมือสามนะครับเราก็อาจจะเอามาไว้แบบนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะมางัด สามารถดัดแปลงแต่งเติมได้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานได้ตามปกติ ปล่อยน้ำเข้าถังได้ตามปกตินะครับสำหรับวาล์วน้ำตัวนี้ <coughs> วาล์วน้ำที่เราดัดแปลงมาคนละสีนะครับ ให้พี่น้องมือใหม่ลองไปทำดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงโทรมาถามผมได้นะครับ ที่นพดลสีมาลา 0801318173 นะครับ ยินดีให้คำแนะนำตามความรู้ความสามารถเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับ